สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองด้วยจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันเสาร์เนาะจ้ะโยก็เลย ตอนกลางวันน่ะมันร้อนก็เลยไม่ได้ออกไปไหนเนาะจ้ะก็เลยว่าจะมาตำส้มตำกินกันเนาะจ้ะ มาจ้ะเดี๋ยวมาดูวิธีการตำส้มตำของบ้านพี่โยเนาะจ้าบ่ะมีแบบไหนหนึ่งเนาะจ้ะมีอะไรเป็นเครื่องปรุงหนึ่งโอ้สากก็ว่างเลยนี่เลยเนาะ <laughs> นี่จ้า อันนี้ก็จะมีพริก มีกระเทียมเอ่อ ถั่วฝักยาวมะละกอมะนาวปลาร้า น้ำปลาแล้วก็ผงนัวด้วยจ้ะนี่ มาจ้ะเดี๋ยวมาดูวิธีการตำกันนะจ้ะเดี๋ยวพี่โยจะใส่กระเทียมกับพริกสดเลยด้วยจ้ะนี่ ใส่เยอะไหมมดนี่ไหมน้อนี่สมาชิกจะกินด้วยนี่
อ๋อ
ไม่ต้องมืดดอกเดี๋ยวจะเผ็ด
<laughs> มีหามไปด้วยด้วยจ้า
หาดูสากด้วย
เฮ้ย มันจะเอาอายุเท่าอายุทุกคนก็ได้
ของพี่บุรีมากกว่าเขาแล้วก็ฉัน
<laughs> สายตามอายุทุกคนที่นั่งอยู่กันนี่
ของฉันก็ห้าห้าสิบเก้า
<laughs> ห้าสิบเก้าหกสิบสามไง
รวมกันเท่าไรแล้วเราเขาเนี่ย
อู้อู้อู้
ใส่
อืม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 
ใส่ถั่วฝักยาวไปได้ด้วยจ้ะนี่
สามคนนั้นอีกเท่าไรอีก
จำแล้วมันก็กระเทือนดิปลาร้า เราจับอะ
โอ้ใครได้ลูกมานอนตาย
หอมปลาร้าละจ้ะหอมปลาร้า
ให้จะได้เราก็ลอยปลาดุกมันหลุดออกมาจาก
เออรอยปลาดุกที่ได้แขนเบ็ดมาเออเลยมาใบนี่เลยไม่ได้ทำไมเลย
นั่นดิ
ในวันสองหัวเขียวตึ้ม
เมื่อไม่ได้ไปไอ้ดอกเด้อต้มให้จอย
ประมาณ
อือ
ปลาดุกกว่านี้มาบ้านนาเด้อจ้ะปลาดุกที่ว่าหายเด้อจ้ะเห็นแล้ว มาตายอยู่บ้านนานี่เด้อจ้ะ เสียดายตัวยังใหญ่เลย กินได้ก็ไม่น้อส้มตำฝีมือพี่โยนี่ กินได้กินกินไม่ได้ก็ต้องกินนะจ๊ะเพราะว่าตำแล้ว บนไม่ได้เด้อจ้ะ ตำพ่อไอ้ตัวมันเล็กๆนะจ๊ะนี่ เราจะใส่เครื่องนะจ๊ะ
น้องใคร น้องใครชิมเลย ชิมได้เลยเป็นไร <laughs> อ้าว
โรงพยาบาลมาหลับมาส่งใครเนาะไม่ใช่มาส่งตานั่นนี่
โดดโรงพยาบาลมาหลับใคร มาตรงหรือว่า
ผู้ชายนั่นแหละ
นั่นดิ เขาไม่เคยบาดจะทอดดอกจะใครมาลือบาดจะทอดเมียเขาไม่ยอมโทษ
โอ้
แล้วเขาหาสื่อเครื่องสื่ออะไรมาใบบาน
โอ้ แหลกแล้วลูกแค่นั้นก็เอาเครื่องไปได้ อ๋อ จัดการเครื่องเลยมามากินตำส้มเด้อ
จ้ะเดี๋ยวก็เอาปลาร้าก่อนนะจ๊ะเพราะว่าแม่ถือไว้นานเลยจ้ะหมัดปากเอ้ย เอ้ยแก้ปลาออกแล้วถือไว้รอนานเอาตัวไปนอนี่
ไม่ได้เอาก็จ้ะ
จะเอาตัวไหมนี่น่ะ
เอาไหมน้องแนน
เอาใส่มา
ใส่มะใส่ว่าซีก
นี่จ้ะปลาร้าตัวเลยจ้ะนี่
โอ้
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเอาช้อนใหม่ก่อนนะจ๊ะเพราะว่ามันเนียนเปียกน้ำปลาร้าแล้วนะจ๊ะ
อะไรล่ะ
อ๋อ
มีผู้กำกับคอยนั่งควบคุมได้ด้วยจ้ะพ่อ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแม่อร่อยเราต้องบอกว่าพ่อน้ำหวานพูดก็ไม่อร่อย
อร่อยไม่อร่อยก็ต้องกินกันเลยจ้ะ
<laughs>
นี่ก็ใส่ไม่เยอะแล้วจ้ะเพราะว่าใส่น้ำปลาร้าได้แล้วเดี๋ยวลองต้องรอชิมอีกรอบหนึ่งก่อนนะจ๊ะ
ปลาร้าติดมือเลยหอมไปเลย
พอก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยจะชิมอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ อืม
ไม่ได้เอาเขามาจากจานเลย
ใช่จะเป็นตำถั่วไปเลยเด้อจ้ะนี่ <laughs>
<laughs>
ไม่ส่งกันไหน
ชิมตรงหนามมันสักนิดก่อนก็ได้ลูก แล้วก็ใส่ถั่ว
ชิมตอนถั่วเลยเลยจ้ะ เดี๋ยวขอวางกันเดี๋ยวสากมันยาวจ้ะมันเชิง
เกะกะนี่
เกะกะ
ไม่สวยอ่ะ
อืมแซ่บเลยจ้ะแซ่บ
กินตำ
หรืออาจจะไม่แซ่บก็ได้นะจ๊ะสำหรับพี่โยอร่อยเลยจ้ะนี่
กินน้ำก่อน
ได้ได้แล้ว มะละกอ
ยัง
จ้าใส่เต็นละกอเด้อจ้ะนี่
ฟัง เอฟ ซี ตัวจริงค่ะ ตามติดชีวิตเธอ
ไม่ ไม่ใส่หมดเลยนี่ลูกหัวเยอะนี่
ปลาร้าไอ้มันก็
ใครให้ประชา
รู้มันหล่นถูกถึงนี่
ไป ใบมีแต่ดอกงาม
เนี่ยแต่ใครเนี่ย
ๆมีแต่ไข่ แต่แข่งสองอัน ไม่ได้ไป ไปตัดต้นมัน
หืม
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเป็นตานัวนะ
แล้วก็ให้กินแล้วไม่กินแล้วกินแล้ว
เสียงลูกค้าเนาะโจดก็ถามหาเนาะโจดแล้วเด้อจ้ะยังไม่มีเวลาไปหา
เอฟ ซี เอฟ ซี
<laughs>
อือหือ ฮะ
เต็มครกเต็มครกเลย
นี่
พี่แนนที่มาห่อส่งห่อมกไปให้ด้วย
เอาหมดนี่แหละจ้ะจะได้ตำทีเดียวไปเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะห่อเบียงไปให้
ไปส่งกันไหน
ตกหน่อยไปไหมน้อง
น้ำปลาไหลยังหน่อยไหมลูก
ใหญ่จะใครด้วย
จะใส่แล้วเดี๋ยวรอชิมก่อนแม่แป๊บนึง
ไหนกดดอกใหญ่อืม
แม่ว่าใส่เลยดีกว่าอ่ะ คนแถมเด้อจ้ะนี่เด้อ
มันจะหาเฮ็ดหน่อยเห็นเด็กเนาะ
ดูดูคือตีมันจืดจาง
ไปเห็น อ่าไปเห็นอย่างงูก็ยังอุ้ยสั่งป้องม
เดี๋ยวจะห่อส่งไปให้
ก็มัน
งอยู่กับ
กินเด้
จะจืด
อ
ทางทางเขาอ่ะ
อ่าอ่ามะนาว
ไปแค่ถึงทางเขาถึงทางนั่นก็เดี่ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะ
เดี่ยวซ้ายไป
เดี๋ยวแล้วนี่
เปล่าสวนพญายศรีแล้วก็เดินกลับบ้านเลย
อืม
พอปลาไม่ได้ก็ลมคือปาน
ก็ได้ลัดนะไม่ใช่ไอ้ดอกแม่ถือนานแล้วเมื่อยมือแหละ
อืม มันอยู่กับน้องเต็งมูล
ไหนบอกจะซื้อครกใหม่ไม่ซื้อจักทีเลยนี่
น้องเต็ง
<laughs> ไม่เจอ
ตำมา
แต่ไม่เยอะ
ไม่เจอคลุกเลยมาก็เห็นแต่เต๋ามาก็มาขาย
ปีนี้ไป ถึงน้องเต็งทีเดียว พอจะไปลงมาแต่เชืองเลย
ตำอะไรก็หล่นครกเลย
ชิมเป็นคำเลยเลยจะจะได้
ไปไม่ได้
อย่าเยอะ
รู้ค่ะ
เออ
ให้มาก
ไม่มีกิน
รวยไหม
<laughs>
ตามนั่นเด็ก
พอใส่ละก็เราก็จึงจืด น้ำปลามาได้แม่
บ้านที่ก็ดีก็ดีนะ
เติมหลายอย่างเหรอเราเนาะ
คนถือกล่องน้ำลายไหลแหละ
คือจะรวยแหละ <laughs>
คุณอะไรกิน
ไม่รู้นะจ๊ะ ตามแล้ว
เดี๋ยวอุดมสมบูรณ์
อร่อยไหมอร่อยก็ต้องกินกันเลยจ้ะพอไม่มีแล้วเดี๋ยวจะละกอหมดแล้ว
ไอ้เขาไอ้ใหญ่ไป
อ๋อ
บ้านสมาไป บ้านเขา
โอ้
มีคนนั้นมันวุ่นวายกันไป
อาจ้าเสร็จเรียบร้อยเลยเด้อจ้ะเดี๋ยวพี่โยจะเทใส่ถาดกันจ้ะ
ไปเอาเขามาจากจานแบบมา
นั่นเดี๋ยวเอาจานอะไรมาเลยเด้อจ้ะนี่
ตักในนี่เลยก็ได้เลยด้วย
เอาจานมาใส่เด้อจ้า
เขาไปใครใครจะกินเขา
เอาเขามาดับ
ใครจะกิน
ตรงนี้เดี๋ยว
มาจ้าเดี๋ยวมากินส้มตำกับพี่โยด้วยจ้า
ยังหิว
ใจง่ายไหมหรอก
มาจ้ามากินส้มตำฝีมือพี่โยด้วยจ้านี่โอ้
แม่กวนเขาเลยเดี๋ยวจะ
อนุนามานาไล
สวัสดีจ้า
มามามาไหนออนเอ้ยเสร็จแล้วโอ้ยบ้านใครเผาไอ้เกี่ยว
อาจารย์ชม
มานะออนมากินส้มตำ
มา
มีเขาไหม
เอามา
ตอนนี้ไม่มีดอก เอามามา
เนื้อที่เก็บข้อมูลภายในเครื่องใกล้จะเต็มโปรดล้างข้อมูลทันที
โอ้โอ้โอ้
กดตกลง
ใครจะเอา
กินดิ
เอามาใส่จาน
นะจะใส่ชามเลย
วิ่งโทรโทรแมว
โทรศัพท์เนี่ยมัน มันเมมหน่อย
คือหาไม่เจอ
ใครจะเอาเข่า
นี่
หมูขาไว้แมวตัวนี้
มาจ้านมตำจ้าจ้า
แล้วก็ทำไอ้ตุ๊ก
เออพอมันกินอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ
อ่าเมือง
นะใส่ตาในจาน
อือหือ
คือตักไข่ตักมันเลยเนาะ
เลยเลยแม่ดูตัว
ในชามนะเมือง
มันประมาทนี่
ชามไปไหนหมด
มันประมาทนี่
แม่
นี่
ฮะ
มันประมาทนี่
งานนี้มากเลยกันเลย
ทุกวันเลยเด็ก
กระทางอ่ะ
เองเอากระสอบว่างกันละ
เดี๋ยวจะโดน
เออก็ถอดเอง
อืม เอาละเมือง
มันตักแน่
แต่เล่นลงมันเล่นกลับมาไม่ได้นะ
ทุกทุกคืนได้ หายใจไม่ออก
ใครจะเอาข้าวก็เอานะจ๊ะ
เลือดนะ
อือหือ
แกงได้ด้วยนี่
เออเมื่อตอนนี้ตรงขาขึ้น
กินแบบเงียบๆเนี่ยจักอร่อยหรือไม่อร่อยก็ได้จ้ะเนี่ย
<laughs>
ไปตรงไหน
มีสองอย่างเลยจ้ะ
นู่นก็ได้นู่นก็ได้ ไปไหนแล้ว
อร่อยจน พูดไปออกกะไม่อร่อยเลยไม่กล้าพูดนะจ๊ะ อ่า
อะไรต่ำเลย
ใครตาม
นะนี่แหละ ลูกโยนี่แหละจะตำ
อ๋ออย่างนี้
โยใช่ไหม
อ่า
เอากระปุกไอ้ถุงมาเป็นบ้ง
ไหนนี่เนี่ย
อืม
อ๋อโอเค เอาข่าวไหม
จากนี้ตัวเอาหมากผม
เอาในข่าว
อืมอืม
เอาอย่างมั้ง
อืมเอา
ไม่มีใครเอาเลย
หาซักให้น้องแน่นเนี่ยมา
อืม ตักมานี่นี่
ไม่เอาไม่ให้
อืม
เอาไปเลย
คนจะเอาเม็ดตัก
เออไม่เอา
ให้สักที
เราจะกินเมื่อไหร่กูด
โอ้
ตายตายตาย
เอาให้หมดนั่นเดะจะได้ใหญ่ <laughs>
เนี่ยจ้ะเวลากินเวลาอะไรกันก็
ไม่เปิดเหรอ นะ
รวมหมู่รวมกลุ่มกันกินอย่างนี้แหละจ้ะนี่ จุบจับจุบจับกินไปกินมาก็อิ่มกันจ้ะ
ง่ายง่ายคนฉลาด
อืม
นี่แหละจ้ะเหตุผลที่ว่า แดดดี้ไม่อยากกินข้าวเย็นก็ย้อนอย่างนี้แหละนะจ้าโอ้ มาเด้อจ้า
อะไร
เดี๋ยวไปบ้านที่
อิ่มแล้วไปบ้านแล้วนะ
ซัดซัดเนื้อ
อ้าวอ้าว
เนื้อซัดจะเน่า
ใช่ไปไปไม่เป็นไร
เพราะว่าน้ำแข็งออกแล้ว
มีกำลังเดินแหละได้กักตุนเนี่ย
พรุ่งนี้ก็ไปเลยเนาะ
ไป ได้ไม่ได้ทั้งมัน
แม่
เติมพลังเลยปั่นจักรยานล่ะ
ไป
<laughs>
แล้วไหน
ฮะ
ไปตอนไหน
เมื่อเช้า บางที
ที่เช่า
ฮะ
ไป
ไปไหนหาเฮ็ด
ที่เช่า
หาเฮ็ด
บางทีก็ไปนั่งอยู่บ้านนี่จิตดูดยาสองมวนนี่มันแจงเลย
ไปได้ก่อนนะเดี๋ยวก็มีคนโทรตามอีกแล้วก็รีบกลับมาอีกอะ
อุดมสมบูรณ์เฮ็ดหลายบ้านเอง
เห็นมันก็เพื่อนน่ะเนาะน่าเนาะ
น่าจะขึ้นบนได้อีเก๋
ไหว
ยังอร่อย
มันเป็นขุง
ไอ้สีนี่ไม่ได้ไม่ได้ไป
อร่อยหลาย
น้องก็โดนหน่อยยักที่ยักหลบไปไล่เมืองทางหัวนอนน้องติ๋ง
ภาษาโคราชว่าอร่อยแท้
วายฉันไม่เคยไปยักทีดอก จ้ะ
ทางนาตะเชื่องเหรอ
ไปแค่สะน้องติ๋งแค่นั้นจบ
ทางนาตะเชื่องเหรอ
ไม่มีใครได้ไปถึงหรอก
เนี่ย
จ้ะ
ๆมันในหลงน่ะ
ทำโซม
ตำส้มตำส้ม
ส้มตำ ภาษาโคราชตำส้ม
ทำมาคุ้ง
น้ำส้มเด้อ
ตำส้มจ้า
แซ่บแซ่บแซ่บ
ตำส้มบักฮวงจ้า
แน่ ในถุงน้ำตาลอยู่ลือเขาจะไม่พูด
เผ็ดเนี่ย
อืม
เหมือนเมสีไม่คิดแต่มันคิดปะ
เพชรนี่
เนี่ย
ทำไม่เห็นเผ็ดเลย
พอยายนั่นก็
แล้วอร่อยพอดี
ขายนั่นก็ขายจดแล้วเนาะ
เอา
ก็กดจะโลอันเลยเองมาโลเองกินเสร็จก่อนนี้
มันเสียบปากยอน
อืม
กินหมากก็จะเสร็จอย่างนั้นเลย
นั่นดิ เอาเนี่ย
เออจะเมื่อทานละจ้า
ครับ
เมืองเพชรนี่ ป๊าด
แสบปาก
ยายปลากินหมาก
กินคนกินหมากจะแสบปากนั่นแหละ
<laughs>
เฮ้ยคนเท้า
หน้าเพชรเด้อจ้ะนี่
คนเท้าคนเท้า เราวัยรุ่นอย่างพวกเราเดียวสบายมาก
<laughs> หน้าว่าเพชรแต่ว่าพี่โยก็ไม่เท่าไรเด้อจ้ะนี่
ไม่เผ็ดหรอก
มันเสียบปาก
แสบปากก็เฉยดู
สวดสวดสวด
ไม่เผ็ดดอกนี่น่ะ
ปากบางเด็กกินมากมาก
เป็นไงจนนำนำกินฉันไหลออก
อืม
<laughs>
แล้วนี่กินผิดไม่เห็นได้พอนี่วะมองไม่เห็นนี่เขา
แม่จ้ะ
แหลงรู้อ่ะ
นี่ใครจะมาเป็นมดก็
ทานได้
แต่ว่า
นี่เด้อจ้ะมดเลยเด้อจ้ะนี่
จะว่าไม่รวยกว่านี้
แล้วจะตูด
อร่อยแม่อร่อยก็ดูเอาเองเด้อจ้านี่แหละ
แล้วจะเชฟไก่
<laughs>
กดใจกดใจ
อะไรจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้แล้วนะจ๊ะแต่ว่าพอนานาก็ยังไม่อิ่มก็ให้แกนั่งกินต่อนะจ๊ะพี่โยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า